สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง znesX นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ ห้าสามศูนย์ วันที่ เจ็ด แล้วนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตอันดับพลัง อัปเดตตัวละคร แล้วก็อัปเดตอันดับในเซิร์ฟ แบบนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟใหม่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราก็เก่าไปแล้วนะ คนเขาก็ไม่สนใจแล้วนะครับ อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามครึ่งนะครับ ผมก็ดันเวลอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด พอดีเลยนะครับ สุดๆละ พลังก็ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็ ห้าแสน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมไลฟ์ไปแล้วผมบอกว่าจะดันพลังขึ้น ห้าแสน นะ ที่ผมทำไม่ได้ เพราะว่าต้องคอม ต้องอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ ต้องโฟกัสหลายอย่างนะ แล้วผมแบบมันไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มันก็มั่วไปหมดเลยนะ ผมก็เลยต้องลง แล้วก็มาทำนอกไลฟ์นะครับ ตอนนี้ก็ ห้าแสน ตามที่บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ไปอัปเดตอันดับพลังกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ พลังอยู่ที่ ห้าแสน นะ หนึ่งหมื่น ที่สองก็เป็นตายหยองดารุมะนะครับ สามแสนสามหมื่น นะครับ นี่คนนี้ก็สุดเหมือนกัน แล้วก็ที่สามเป็นน้องแจ๊บนะครับ ตอนนี้ก็น้องแจ๊บก็ขายดีนะครับ อยู่ที่ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะ ตามที่แนะนำตัวเลยนะครับ แล้วก็น้องเขาก็เปิดทะเลไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ อีก หกสิบ ใบก็ได้ราชาทะเล เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ใครสนใจอยากจัดก็ทักน้องไปส่วนตัวในเกมก็ได้นะครับ หรือว่าทักเฟซผมมาก็ได้ละกัน ใครที่รู้ ใครที่รู้เฟซผมนะ ก็ประมาณนี้ ที่สี่ก็เป็นไอ้บาสเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้จะมาตบไอ้บาสด้วยนะ นี่มันใส่ตัวนะครับ ปกติมันซ่อนตัวนะไอ้บาสทุกวันเลยนะครับ ไม่เคยได้ตีมันสักทีนะ แล้วก็คนนี้ก็เป็นจันคน เอ็ม โอ พี เอ็ม นะครับ ที่มากับพิกกี้นะ แนะนำตัวก็น่าสงสารมากครับ ตลอดไปไม่มีจริงนะครับ คือตอนนี้พิกกี้เขาก็จะไปเล่น ห้าสามหนึ่ง ที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะ อุตส่าห์เติมไปแล้วด้วยนะครับ ที่เจ็ด ที่ห้า ที่หก ที่ห้า เออ ที่หก เออ อะไรวะ กูมึนอะไรวะ ที่หกนี่ก็ไม่รู้ใครนะ เป็นต่างชาตินะครับ ที่เจ็ดก็เป็นน้อง Easy Gaming นะครับ เอาเรื่องนะ ขึ้นมาที่เจ็ดแล้วนะ ที่แปดก็เป็น เอ่อ ดิฟนะครับ คนนี้ก็มีทั้งราชา มีทั้งอัศวินเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ ที่เก้าครับ นี่ คุณลุงนะครับ ลุงยุทธแชนแนลนะครับ แนะนำตัวก็สายฟรีนะครับ แต่ว่า นี่ ทะเลพาร์ทสองตึงๆนะครับ เกวินอาวุธสามดาวหรือเปล่านะ โอ้โห อย่างสุดครับ อัศวิน ผมว่าก็ได้สามดาวนะ ฟูกิก็ได้สามดาวแค่ มันรอของอัพนะครับตอนนี้ ที่สิบก็เป็น เวก username นะครับ อันนี้ก็เป็น เวกเตอร์เล่นนะครับ อยู่อันดับสิบนะ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็นี่ครับสายฟรีของเราครับในเซิร์ฟ เต่าเชครับสายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อยู่อันดับยี่สิบนะเอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปลงไปก็จะเจอคนนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่นะชื่อ เอ็ม นะครับแต่ว่า คือเติมไปนะครับแต่ว่าไม่สามารถแซงเต่าเชได้นะผม ต้องพิจารณานะครับอันนี้เติมไปแต่ว่าก็ยังแพ้สายฟรีนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ภายในก็อยู่อันดับสองนะครับไม่รู้หายไปไหนดาวนึงนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปไล่หานะงงเหมือนกัน ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นราชาทะเลลึกของเรานะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ
กิลด์เราก็
อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับตอนนี้กิวก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากเข้ากิวนะครับก็รอก่อนนะ คือ พยายามดันเวลดันพลังนะครับเพราะว่าผมจะรับคน จากพลังนะครับเพื่อจะได้แบบ เนี่ยผมก็ตั้งไว้สองแสนเลยนะวันนี้เวกเวกเตอร์ขอมาที่ผมรับเวกเตอร์มาก็เวกเตอร์ขึ้นสองแสนได้แล้วผมถึงรับ เพื่อเป็นการตัดปัญหานะเพราะว่าถ้าผมเหมือนไปรับคนรู้จักเหมือนไปรับน้องใน stream หรือไปรับคนกด sub อะไรอย่างนี้มันก็คนก็จะเอาไปพูดกันนะว่าทำไมรับคนนู้นได้แต่รับผมไม่ได้ทำไมรับคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่ไม่รับผมอะไรเงี้ยมันก็เปรียบเทียบกันก็เกิดเปรียบเทียบนะ ก็เลยตัดปัญหานะทำแบบนี้จบนะ ใครก็ใครพลังเยอะใครดันพลังก็ ค่อยขึ้นมาเอ้ยนี่ครับ น้องนัตตี้ครับอันนี้พี่นัตตี้นะเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ ก็ไปที่เฮากันเหมือนเดิม นี่ครับที่เพิ่มเข้ามาวันนี้ก็หลังจากเวลห้าสิบเอ็ดผมก็ปลดล็อกกลุ่มที่ห้ามาเรียบร้อยนะครับก็อัพดาวไปนิดๆหน่อยๆนะ ที่เหลือก็คือเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มนะ ประมาณนี้ ฝึกฝนก็อัพขึ้นมาเยอะเลยนะ วันนี้ผมก็ฝึกฝนไปเยอะเลยนะครับนี่ใกล้จะ ครบหนึ่งร้อยครั้งทั้งหมดเลยนะพรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มหนึ่งร้อยครั้งทั้งหมดนะก็จะปลดล็อกอันนี้ เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดันพลังได้อีก โอเค ก็เดี๋ยวผมพาไปดูโบนัสการเติมเงินกันนะครับเผื่อคนสงสัยนะว่าเติมไปเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าตอนไลฟ์ก็มีน้องมาถามนะว่าเติมไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็เติมไป ตีเป็นเงินก็ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน แบงค์นะ แล้วก็เรามีแบงค์เหลืออยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยแบงค์นะครับหนึ่งร้อยสิบแบงค์ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีตั๋ว เหลือยี่สิบตัวม่วงก็เหลือเจ็ดสิบสามนะครับตัวดำเหลือสิบสองแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปเปิดเอาตัวละครสีทองให้แสบตากันหน่อยละกันยี่สิบใบครับ ดวงอย่างเราเรายังไงก็ต้องทองอยู่แล้วนะครับชิลนะครับ จำเบ๊เข้าไป มาครับโลนี้สีทองชัวร์ครับผม ปับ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  อืมมันจ้าซะเหลือเกิน มาเหลือตัวนี้เปิดให้หมดนะครับ สีแดงไม่ได้เอาจากสีเอาจากสีเหลืองก็ได้วะ เอ้ย ตัวใหม่ ด้วยความยินดี
喜んで。
นักมายากลครับ พูดสั้นจัง มาสองตัวเลยครับ
俺の町に落ちてんじゃ。
อืม เงียบ สำหรับตัวม่วงนะ ผมก็ไม่เปิดแล้วนะครับ ใครที่อยากให้เปิดไม่ต้องมายุนะครับ ในไลฟ์ในไหนผมก็ไม่เปิดแล้วนะ เก็บไว้เปิดเดือนหน้านะครับ อาจจะทำคลิปมาเปิดเลยนะ เพราะว่าผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือการันตีชัวร์นะ ตัวม่วง เดี๋ยวได้การันตีแน่ๆเดือนหน้า แต่ว่า ผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรนะ ตอนนี้ที่ผมไม่เลือกเพราะว่าผมไม่สามารถเลือกได้นะที่ผมไม่เปิด อีกหกสิบใบมันได้การันตีนะ แต่ผมก็ไม่เปิดละ แล้วก็นี่ โอ้ย กดผิด ดองไว้ครับ สี่ร้อยกว่าใบนะ เดี๋ยวเรารอกิจกรรม rate up มานะ เดี๋ยวผมค่อยมาเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อน โดนตบไปก่อนแล้วกันนะ นี่ก็รับซะหน่อย อะไรแดงๆขึ้นนี่ ผมแบบไม่ไหวนะ ต้องกดเข้ามานะ เนี่ยมัน มันแบบลกตายหมด โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวละครกันดีกว่าครับ
死んで構わない。
นี่ ตัวละครตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาคือโซนิกของเราใกล้จะห้าดาวเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเศษอยู่ ห้าสิบเอ็ด เศษนะครับ ขาดอีกแค่สิบห้าเศษก็จะครบนะครับ เศษ แล้วเราก็หาตานะครับ ขอเวลาอีกสองวันนะครับ โซนิกผมห้าดาวแน่นอนนะครับ น่าจะห้าดาวคนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะดาวคนแรกของเซิร์ฟนะ ผมคิดว่าก็จะมี buff speed ละ แล้วก็
あなた不快だから
ของที่ใส่ก็
死んで構わないわよ。
ประมาณนี้ครับ นี่ของทองสองชิ้น ม่วงสองชิ้น อันนี้ก็ม่วง
ほんと、
วันนี้ผมก็ฟาร์มอันนี้ได้มานะครับฟาร์มของม่วงได้นี้มานะครับ
私がいないとダメね。
แล้วก็อันนี้เปิดได้จากเอ่อฮีโร่เอ็กปีศาจนะครับ ที่เป็นกล่องนะ แล้วก็ฟาร์มอันนี้เพิ่มได้มาหนึ่งอัน ประมาณนี้ครับ ของ ก็เดี๋ยวผมไปตบน้องบาสน้องรักของเรากันดีกว่า หลังจากที่ไม่ได้ตีมันมานานแล้ว เพราะว่ามันปิดตัวตลอดเลยนะครับ ซ่อนตัวนะ มา โดนพี่น้อง ฝังสีเงาไปครับ แบม แสนเก้า
この世界の支配者になる。
วายุสลัดตัน ตามสักตัวไหมเนี่ย โอ้โห ติดตันผู้บุกี้ราชาจู่โจมไป โอ้ ติดพิษสี่ตัวแบบนี้ สบายครับ damage ไหลๆเลย
この世界の支配者になる。
สตาร์ทสามไหมครับ อืม ไม่ต้องเล่นนะ โกเกสึ หมัดโกเคสึครับไม่มี damage ครับโคตรจะเบา เก้าหมื่นแปดนะผมใส่เป็นของแท้งนะโกเคสึ มันเลยเตะได้แค่นี้นะครับ เกวินเตะไปอีกแสนเจ็ดโอ้โหตันห้าครับ ยังเหลือรอดอีกหนึ่งตัวนะไม่ติดตันนะครับ ไม่ไม่ตันหกสวยๆ ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นนายบาส อีกาสนะไปครับ อืม สองแสนเก้าครับผม มาเลยจู่โจมไป ตายเลยไหม เรียบร้อยครับดวงหายสองแสนหก แล้วก็ทัดก็ตายไปครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โซแมนลุกขึ้นมาครับ สะบั้นแค้นใส่โกก็สื่อเราครับ แบมหมื่นสี่ แล้วก็โซนิกมาฟังสี่เงาไป หนึ่งแสนนะครับผม โอ้ไม่ติด passive ทะเลนะ แล้วก็เกวินเรา stun ไปครับ ปาบเก้าหมื่นหก เตะไปธรรมดายังไม่ตายโอ้โห แล้วไม่ติด passive ของไอ้ทะเลเลยนะ ติดยากเหลือเกินเรียบร้อยครับตายครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นราชานะแบกแน่นอนอยู่แล้วไอ้นี่มันตัว damage โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ damage ไปที่สามล้านสองเอ้ยสามล้านสามเลยนะ ไปเดี๋ยวผมไปตบเจ้าของวลีกันซะหน่อยนี่ครับติดแบมมาจากลุงเลยนะผมไปดูลุงแล้วก็ติดแบมมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ผมอาจจะหวดลุงบ่อยๆหน่อยนะเพราะว่ายังหวดได้นะครับเติมไฟให้ลุงนะจุดไฟให้ลุงด้วย เดี๋ยวตอนเราโดนตบเราก็จะอยู่เงียบๆนะครับ ตอนนี้ตบได้ผมก็ขอตบก่อนละกัน ขออนุญาตลุงนะครับลุงก็แบมมาก่อนครับโอ้โหสองแสนสี่ แล้วคือไวจัดอะ โซนิกลุงก็ไวเกิน มาครับฟังสิ่งเอาคืนไปบ้างของเราอู้สามแสนเราก็แรงว่ะเอ้า ราชาใต้ดินลุงตายไปเลยครับ โกก็สื่อโกก็สื่อว่าแซนเกวินสตันไปครับโอ้โหไม่ติดสักตัว ก็อีกาสไนไปครับตายจังหวะนี้ เจ โฟ ครับห้าแสนสี่ แล้วก็มาละสตัน
この世界の支配者になる。
ตันสองไปครับเพราะว่าไอ้นู่นมันอยู่คนละแถวนะ
この世界の支配者になる。
ย้ำไปอีกรอบครับ ติดไหม ติดไหม ไม้ติด จู่โจมบ้าข้างไปครับสี่แสนสี่ ฟูบุกิมา พายุนรกครับ แวม เจ็ดหมื่นหกแล้วก็เออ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  ติดพิษตายครับ ทะเลก็ แบกเหมือนเดิมครับโอ้โหโอเคครับคลิปนี้ก็ น่าจะแค่นี้ครับถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ